หวังว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องของเราสินะ อย่างนี้ได้ทำตามแผนไปก่อน นี่มันแม่มดเสื้อแดงนี่หว่า มันเคยเป็นศัตรูกับเรา แต่เราก็ชนะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า เคยต่อสู้ตอนไหน ก็คือตอนเมื่อ5 นาทีที่แล้ว ว่าแต่ไอพ่อมดเท่มันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอาชนะเวทมนต์ของเราได้ยังไง แต่ฉันก็ต้องแพ้เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่า เราเป็นแม่มดอันดับ4ตกอันดับซะได้เป็นแม่มดอันดับ3เลย ต้องไปทวงคืออันดับคืนนะเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมเลงเวทมนต์มาทางนั้นล่ะ คิดว่าฉันไม่เห็นแกเหรอ ฮะเห็นแล้วงั้นเหรอ ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องขยายตัวเล็กเหมือนเดิม เก่งเหมือนกันนี่แก ฉันไม่ได้เก่งนะแต่แกกระจอกมากกว่า น้อย งั้นครั้งนี้ฉันจะเอาจริงนะ เข้ามาเลย อ่ะคือ อ๋อฉันยังไม่ได้เอาจริงตอนนี้ข้าเอาจริงแล้วข้าแค่ทำท่าอย่างนั้นแหละข้าไม่เจ็บดอกนะเว้ย เออจริง เอ็งทำท่าให้เราเพราะว่าเอ็ง damage ขึ้นเอ็งน้อยมาก แต่ก็เยอะเหมือนกัน โอม ลูกไฟเลเวล ฉันจะลูกไฟให้อย่างอื่นมั้งเหรอ ไม่ใช่เว้ย thunder ลูกไฟ เป็นยังไงบ้างล่ะ แค่นี้ฮะยังไม่ได้เอาจริงนะหน่อยอะแก หนีก่อนซั่ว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 โอมซั่ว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 ไปที่อื่นดีกว่า ซั่ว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 ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะว่านี่เป็นภาพของที่อยู่ใน สมัยป.4 ของ chippo193ใช่ไหม ที่จริงแล้วมันคือภาพของผมเองแหละ เข้าใจใช่ไหม โอเค ว่าแต่เราควรเผาป่า นี่หรือเปล่าล่ะ เผาแล้วกัน ลูกไฟ เรียบร้อยไฟไหม้ไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ ต้นไม้อีกประมาณ11ต้นเนี่ย งั้นก็เหมาลงมาแล้วกันโอม ซุปเปอร์ลูกไฟรัว เอาไปกิน เรียบร้อย บ่อน้ำนี่เหรอ ลูกไฟเลย55ไม่ผลเลยเหรอวะเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟลามถึงตัวแล้วหนีดีกว่า ซั่ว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  มาเช็ดดูอีกรอบเผื่อน้ำมันช่วยได้แล้ว เฮ้ย ไฟดับจริงเหรอวะเนี่ย หรือว่านี่คือบ่อน้ำวิเศษ น่าจะใช่อ่ะนะ เฮ้ยยอมไม่ได้ ใช่แล้วนี่คือบ่อน้ำวิเศษ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วแกชื่ออะไร ข้าชื่อคงยังไงล่ะ อาจารย์ ใช่แล้วข้าเอง มีอะไรเปล่า อาจารย์มานี่ได้ไง ก็มาดูแกนี่ไง ให้หาแปลกอ่ะ ขอโทษที่ข้ากันนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วอาจารย์มาทำอะไรที่นี่อีกล่ะ ก็บอกแล้วไงว่ามาดูเอง แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าอันดับ 3น่ะ ข้าก็ไม่ได้ห่วงอะไรมาก ขอแค่เองเป็นพ่อมดสามอันดับที่โหดสุดในโลกก็พอแล้ว โอเค เฮ้ย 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 ร้องเพลงเหรอครับ ใช่แล้ว เห็นแกเต้นดี ขอบใจนะ เรียกดีๆ เฮ้ย เป็นอาจารย์ ขอบคุณมากนะ อย่างนี้สิ ไม่เป็นไร ตื้อ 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 อ้าว เฮ้ย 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 ยาวไปหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย ชื่อเฮ้ยเหรอ ว่าแล้วเป็นคำนี้ได้ยินบ่อยแล้ว เก่งเหมือนกันนี่ทางโซเชียลเนี่ย ผมซะอย่าง งั้นข้าไปก่อนนะ รับทราบ ซั่ว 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 ทำไมต้องได้ยินคำว่าซั่ว ซั่ว ซั่วบ่อยจังคลิปนี้ ขอโทษแล้วกันนะ โอม ลูกไฟเลเวล 500 ข้าอยากสรุปบ้างแหละ อ่าเฮือ โปรดติดตามตอนต่อไป